อ่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาเจอกับครูอีฟนะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ ภาษาไทยเล่มสีเขียวเล่มแบบนี้เลยนะคะ เล่มสีนะคะ แล้วก็เล่มเป็นเล่มสีเขียวแบบนี้นะคะอ่ะแล้วก็ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เด็กๆจะเจอรูปช้างแบบนี้เลยนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะอ่ะเรามา เริ่มทำกันเลยดีกว่าเนาะอ่ะเด็กๆค่ะเด็กๆเห็นเป็นรูปอะไรคะ รูปแรกเห็นเป็นรูปอะไรคะ ช้างใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆเห็นเป็นรูปช้างเนาะอ่ะทีนี้นะคะเรานะคะจะมาอ่านก่อนที่เราก่อนที่เราจะเขียนตามรอยปะเราก็ต้องมาอ่านทบทวนก่อนนะคะอ่ะให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านนำแล้วก็ให้เด็กๆอ่านตามนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะคำแรกชอ อางอ ช้าง ไม่โท ช้าง อีกหนึ่งรอบนะคะ ชอ อางอ ช้าง ไม่โท ช้าง พอเด็กๆอ่านตามคุณครูเสร็จแล้วก็ให้เด็กๆมาเขียนตามรอยปะเลยค่ะ อ่ะอ่านก่อนเขียนเขียนทุกครั้งนะคะ แล้วก็ต้องเขียนตามรอยปะ ก็ต้องเขียนให้ อ่ะให้ตรงรอยจุดปะด้วยนะคะอ่ะคุณครูเขียนในคอมอาจจะ ออกนอกเส้นจุดปะไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าเด็กๆก็พยายามนะคะ อย่าให้ออกนอกเส้นรอยจุดปะนะคะอ่ะเราก็ทำหัวไปเลยนะคะ ลากเส้นขึ้นไปนะคะอ่ะมาเขียนอีกหนึ่งรอบนะคะ เขียนให้สวยๆนะคะ ถ้าออกนอกเส้นรอยปะนะคะ ให้เด็กๆเอายางลบๆเลยนะคะ เพราะว่าจะฝึกสมาธิด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆจดจ่อกับตัวหนังสือ ไม่วอกแวกเด็กๆก็จะเขียนสวยนะคะ ชอช้าง แล้วก็จะไม่เขียนออกนอกเส้นรอยปะด้วยค่ะอ่ะเสร็จแล้วนะคะ ชอช้าง ต่อไปนะคะคำที่สองนะคะ เด็กๆเห็นเป็นรูปอะไรคะ รูปที่สองอ่ะรูปบ้านใช่ไหมคะอ่ะเรามาอ่านพร้อมกันก่อนที่เราจะเขียนนะคะ บ อาน บาน ไม่โท บ้าน อีกหนึ่งรอบนะคะ บ อาน บาน ไม่โท บ้านนะคะ พอเราอ่านเสร็จแล้วเราก็มาเขียนตามรอยจุดปะเลยนะคะ เขียนเหมือนเดิมนะคะ อย่าพยายามอย่าให้ออกนอกเส้นรอยจุดปะนะคะเขียนไปเลย อ๋อเขียนไปเลยนะคะอ่ะทำไมตรงนี้ขี้เหร่จัง ไม่เป็นไร เด็กๆก็พยายามเขียนให้สวยนะคะ ทำหัวนอหนูลากเส้นขึ้นไป อ่ะอีกหนึ่งตัว เขียนหัวกลมๆลากเส้นลงนะคะ ลากเส้นตรงไปแล้วก็ลากขึ้นนะคะ แล้วก็อ่ะม้วนหัวแล้วก็ทำเติมไม้โท เติมสระอา แล้วก็เติมนอหนูแต่กลายเป็นคำว่าบ้านนะคะ เด็กๆจะได้แบบนี้นะคะอ่ะต่อไปคำที่สามนะคะ ต่อไปคำที่สาม อ่ะต่อไปคำที่สามแล้ว อ่ะต่อไปนะคะเด็กๆเห็นเป็นรูปอะไรคะรูปที่สามรูปว่าวใช่ไหมคะอ่ะเรามาอ่านพร้อมกันนะคะวอ อาวอวาวไม่เอกว่าวนะคะวออาวอเว้าไม่เอกว่าวนะคะอ่ะอีกหนึ่งรอบนะคะวออาวอเว้าไม่เอกว่าวนะคะอ่ะ ให้เด็กๆทำหัววอแหวนลากขึ้น เติมไม้เอกอ่ะเติมสระอา แล้วก็เขียนวอแหวนปิดหลังนะคะ อ่ะทำแบบนี้อันนี้ก็วงหัววอแหวนลากเส้นขึ้นไป เติมไม้เอกเติมสระอา เติมวอแหวน ปิดหลัง อ่ะเสร็จแล้วก็ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะต่อไปนะคะรูปสุดท้ายอันนี้ใช่ขนมปังหรือเปล่าคะเด็กๆไม่ใช่อ่ะแล้วเด็กๆคิดว่าเป็นอะไรคะอ่ะข้าวใช่ไหมคะอ่ะเรามาอ่านสะกดพร้อมกันนะคะ ขอ อาวอขาวไม่โทข้าว ขอ อาวอขาวไม่โทข้าวนะคะอ่ะ ให้เด็กๆเขียนหัวขอไข่ลงมา อ่ะแล้วก็เติมไม้โทข้างบนนี่เขาเรียกว่าสระไม้โทนะคะแล้วก็สระอา แล้วก็วงหัววอแหวนนะคะ ลากขึ้นโค้งลง อ่ะต่อไปอันนี้วงหัวขอไข่โค้งมา อ่ะอันนี้วงหัวไม่โท สระอา แล้วก็เติมวอแหวนนะคะ อ่ะเสร็จแล้วก็ให้เด็กๆนะคะระบายสีว่าวให้สวยงามเลยนะคะเอาระบายสีให้สวยงามไปเลย อ่ะระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ คุณครูจะระบายไปนะคะ เด็กๆก็ระบายให้สวยนะคะ ถ้าเป็นข้าวข้าวสีอะไรคะเด็กๆข้าวสีขาวเด็กๆก็ไม่จำเป็นต้องระบายก็ได้นะลูกเพราะว่าข้าวมันก็เป็นสีขาวอยู่แล้วใช่ไหมคะ ระบายก็จะระบายแค่ถ้วยก็ได้ลูกระบายแค่ถ้วยมันก็ได้เพราะว่าข้าวมันก็เป็นสีขาวอยู่แล้ว ระบายแค่ถ้วยอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ระบายแค่ถ้วยอย่างเดียวเลย แบบนี้ก็ได้ค่ะระบายให้ทั่วถ้วยเลยก็ได้ลูก เป็นแบบนี้เลยนะคะแต่ว่าข้าวมันเป็นสีขาวอยู่แล้วใช่ไหมคะเด็กๆก็ไม่ต้องระบายใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะได้แบบนี้นะคะแล้วว่าวตรงนี้ก็ต้องระบายให้เสร็จนะคะระบายให้สวยเหมือนกันเลย ปึ๊บปึ๊บ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะเด็กๆก็จะได้แบบนี้และเด็กๆก็เขียนชื่อตัวเองให้สวยงามนะคะอ่ะทีนี้เราจะมาอ่านทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะอ่ะมาอ่านคำแรกนะคะชออางอช้างไม่โท ช้างนะคะ อ่ะอ่านคำแรกชออางอช้างไม่โทช้างต่อไปคำที่สองบออานอบานไม่โทบ้านนะคะอีกหนึ่งรอบนะคะบออานอบานไม่โทบ้านนะคะต่อไปคำที่สาม อ่ะคำที่สามนะคะต่อไปคำที่สาม คำนี้นะคะคำนี้นะคะวออาวอวาวไม่เอกว่าววออาวอวาวไม่เอกว่าวนะคะ ต่อไป คำที่สี่นะคะ ขออาวอขาวไม่โทข้าวขออาวอขาวไม่โทข้าวนะคะอ่ะพอเด็กๆเสร็จแล้วเด็กๆก็อย่าลืมเขียนชื่ออะไรนะคะชื่อเด็กหญิงอะไร แล้วก็เด็กชายอะไรก็ให้เด็กๆเขียนชื่อไปเลยนะคะอ่ะต่อไปนะคะถ้าเด็กๆเสร็จหน้านี้แล้วนะคะให้เด็กๆเปิดหน้าต่อไปเลยลูกให้เด็กๆเปิดหน้าต่อไปนะคะเราจะกลับมาอ่ะเราจะมาต่อหน้าที่สองกันแล้วนะคะอ่ะ หน้าอ่ะหน้าต่อไปนะคะหน้านี้นะคะหน้าที่ยี่สิบสองนะคะคำสั่งบอกว่าให้เด็กๆนะคะอ่านคำและลากเส้นโยงคำที่เหมือนกันเรามาดูคำแรกและเด็กๆก็ลากเส้นตามครูอีฟได้เลยนะคะเรามาดูคำแรกกันก่อนนะคะคำแรกนะคะ อ่ะคำแรกดอ อาวอดาวนะคะให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ดอ อาวอ ดาวนะคะอ่ะทีนี้นะคะพอเด็กๆอ่านแล้วเด็กๆก็ไปหาคำที่เหมือนคำนี้สิคะอยู่ไหนอ่ะเด็กๆดูด้านขวามือนะคะว่ามันเหมือนอ่ะเด็กๆให้เด็กๆสังเกตด้านขวามือนะคะว่ามันเหมือนคำไหนบ้างที่เหมือนกับคำว่าดอ อาวอ ดาวคำที่เท่าไหร่คะอ่ะคำที่สี่ใช่ไหมคะก็ให้เด็กๆลากมาแบบนี้เลยนะคะอ่ะต่อไปคำที่สองขอ อาวอขาวไม่โทข้าวอ่ะคำไหนที่เหมือนคำว่าข้าวคะเด็กๆคำที่หนึ่งคำที่สองคำที่สามหรือว่าคำที่สี่หรือว่าคำที่ห้าคะอ่ะคำที่สามใช่ไหมคะให้เด็กๆลากมาปื๊ดแบบนี้เลยต่อไปคำที่สามนะคะชอ อางอช้างไม่โทช้างชอ อางอช้างไม่โทช้างอ่ะคำว่าช้างเด็กๆดูด้านขวามือสิคะว่าคำไหนเป็นคำว่าช้าง อ่ะคำที่สองใช่ไหมคะอ่ะให้เด็กๆลากเส้นขึ้นปื๊ดแบบนี้เลยต่อไปนะคะคำที่สี่นะคะอ่านพร้อมกันนะคะอ่ะคุณครูจะอ่านนำเด็กๆอ่านตามนะคะบอ อานอ บานไม่โทบ้านอีกหนึ่งรอบนะคะบอ อานอ บานไม่โทบ้านนะคะอ่ะบ้านก็ให้เด็กๆลากเส้นลงอ่ะคำว่าบ้านอยู่ตรงไหนลูก ดูขวามือสิคะคำว่าบ้านเป็นคำที่เท่าไหร่ อ่ะคำที่ห้าใช่ไหมคะลากเส้นลงมาหาคำว่าบ้านเลยต่อไปนะคะคำสุดท้ายแล้วอ่ะอ่านพร้อมกันสะกดพร้อมกันนะคะจอ อานอจานอีกหนึ่งรอบนะคะจอ อานอจานอ่ะเหลือคำไหนบ้างที่เรายังไม่ลากเส้นไปหาอ่ะถูกต้องค่ะคือ คำข้างบนคำแรกเลยจอ อานอจานอ่ะเด็กๆก็จะได้ แบบนี้นะคะอ่ะพอเด็กๆนะคะเสร็จแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่ออีกเหมือนเดิมแต่ก่อนที่เรานะคะจะจบในคลิปนี้คุณครูนะคะจะให้เด็กๆอ่าน อีกหนึ่งรอบนะคะโดยที่คุณครูจะอ่านนำแล้วก็เด็กๆก็อ่านตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะอ่ะเรามาอ่านกันเลยนะคะดอ อาวอดาวดอ อาวอดาวสะกดตามได้เลยนะคะต่อไปคำที่สองขอ อาวอขาวไม่โทข้าวขอ อาวอขาวไม่โทข้าวต่อไปคำที่สามชอ อางอช้างไม่โทช้าง ชอ อางอ ช้าง ไม่โท ช้าง ต่อไปคำที่สี่ บอ อานอ บาน ไม่โท บ้าน บอ อานอ บาน ไม่โท บ้าน ต่อไปคำที่ห้าคำสุดท้ายแล้ว จอ อานอ จาน จอ อานอ จาน อ่ะเป็นไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยนะคะ การบ้านคุณครูมีสองหน้านะคะ หน้าที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็หน้าที่ ยี่สิบสอง นะคะ ให้เด็กๆทุกครั้งที่เด็กๆเขียนหนังสือเด็กๆก็จะต้อง สะกดแล้วก็อ่านตามไปด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆยังสะกดไม่ได้ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยพาอ่านแล้วก็ช่วยพาสะกดได้นะคะ เด็กๆจะได้อ่านภาษาไทยได้คล่องนะคะอ่ะ สำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้คุณอิฟก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆ และเจอกันใหม่ในวันเปิดเรียนนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆรักษาสุขภาพด้วยนะคะ และเจอกันใหม่วันเปิดเรียนวันพฤหัสค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย